เรามาตามข่าวสารของแบ็กซ้ายแมนยูหน่อยนะครับที่ต้องการเพิ่มก็คือดิมาโก้ของอินเตอร์มิลานนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากคาซิโอเมร์คาโตสื่อจากอิตาลีนะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้กำลังพิจารณาคว้าตัวเฟเดริโก ดิมาโกแบ็กซ้ายจากอินเตอร์มิลานโดยมีเปเช่เป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับ แนวรับของแมนยูนั้นเป็นที่น่ากังวลอย่างมากเลยสำหรับเอริก เทนฮากกุนซือของทีมในตอนนี้โดยแบ็กซ้ายตัวหลัก2คนอย่างลุคชอแล้วก็ไทเรนบราเซียพริตบูได้รับบาดเจ็บอยู่ณเวลานี้ด้วย แมนยูเหลือตัวเลือกเพียงแค่เซคิโอ เรกิลอนที่ยืมตัวมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายรอบที่ผ่านมารายงานข่าวล่าสุดบอกว่าแมนยูอาจจะพิจารณายื่นข้อเสนอคว้าตัวดิมาโก้ในช่วงตลาดซื้อขายรอบหน้านี้นะครับ รายงานบอกว่าแมนยูอาจจะต้องเผชิญหน้ากับเปเชในการแย่งตัวดิมาโก้จากอินเตอร์มิลานด้วยก็เป็นได้ถ้าหากว่าเปเชอยากจะได้นะครับ ขณะที่อินเตอร์มิลานเองก็กำลังพิจารณายื่นข้อเสนอสัญญาใหม่ให้กับดิมาโก้พร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยให้เป็น2เท่าเลยเพื่อรองให้เขาอยู่ทีมต่อไปทั้งนี้ครับมีการคาดการณ์ว่าค่าตัวราวๆ50ล้านยูโรอาจจะมากพอที่ยั่วยวนใจให้อินเตอร์มิลานตอบรับข้อเสนอและปล่อยตัวดริมาโก้ออกจากทีมก็เป็นได้นะครับโอ้โหนั่นแหละครับก็ต้องมาตามแมนยูอาจจะเพ่งเล็งเอาเฟเดริโก ดริมาโก้ของอินเตอร์มิลานเอามาใช้งานก็เป็นได้เพราะว่าตอนนี้มาลาเซียแล้วก็ลุคชอก็เจ็บหมดเลยครับเหลือแค่ เซคิโอ เรกิรอนนะครับที่ยืมตัวมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมช่วยกันแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของดริมาโก้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเยอะๆเลยครับผม